เลย ไม่ดีกว่า
ทิศไหน
ลงสามตึกริมน้ำเห็นเป้าด้านขวามือตึกเล็กไม่ใช่ตึกสูงนะ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ่อหาของแถวนี้เอาพี่เพราะว่า
ตรงไหนนะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นตึกใช่ไหม
บอกทิศหน่อย บอกทิศหน่อย
อืม
อ่า
เมืองเนี่ย
S S E S S E เมือง เบอร์รี่เนี่ยนะแคนเบอร์รี่เนี่ยนะ
S S E
ครับผม
ใครลงวะน่ะ
ลงตึกไหนนะ
ผมลงแล้วบนตึกมีคนลงเยอะ ไม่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 ตึกสามตึกริมน้ำอะ
อ๋อเห็นแล้ว
ตึกร้านกาแฟอ่ะเฮ้ยพี่พี่มีคนลงข้างหน้าเรา
อยู่ตึกกลางอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเขาตึกไม่ได้ ติดบั๊กโอ้ยเหี้ยเอ้ยโอเคตัดเอ้ย
เฮ้ย
แล้วใครวิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยพวกอื่น เอ้ย ใช่ปะน่ะ เฮ้ยอย่ายิง
ไหนพวกเราอยู่ตึกไหนวะน่ะ
เหี้ยเจอคนอ่ะ
เจอดิข้างหน้าเราเนี่ย
ไหนอยู่ตึกสามกันเหรอ
กลาง อยู่กลาง
เบาเบาเบามัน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 
โอ้โห
ถอยไปดิ
เจ็บจุงเต็มเลย
เฮ้ยมันวิ่งหายตัวได้วะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงผมแล้ว
อยู่ไหนวะพี่
รู้ว่ะมันมันมันหายตัวหาไม่เจอ
เลดี้เลดี้
ดีทำดี
มึงใจเย็นจะฆ่ากูไอสัตว์
ไปหลังยิงตายเลยโคตรเยอะอะตึกสามตึก
ตึกสามตึกเยอะอะเพียบเลยอะ
แต่เจ๊ก็ยังเล่นปืน
โอ้โหในตึกก็มีเท่
เออมีหมดอะนักตรงในตึก
โหลในตึกพี่นัทตึกพี่นัทอะตึกข้างๆอะเอามันดีเลือดเหลือแปดสิบ
โอเคไล่ละ
เขาเขาถึงบอกไงว่าไม่ต้องไปลงตรงนั้นลูกซองอยู่ไหนวะ
ตาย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 โอ้
พี่ออกไปเลยไหมหรือไง
โอ้เชิต เหลือเหลือเราแค่นี้แล้วไปบู๊เลยปะ
เลยผมยิงไปเยอะแล้วใจเย็นได้ไฮไลท์แล้วด้วยถ่ายคลิปอยู่
แล้วอ๋อสวยสวยสวยแต่ตะกี้มันหายตัวได้หรือเป็นที่คอมผมวะ
ปิงครับผม เมื่อกี้กูเจอปิงเต็มหน้าเต็มตาเลยแบงค์
เห็นไหมที่ที่มันหายเข้าไปในตึกอะปืนยังไม่มีแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าเพื่อนไอ้สัตว์ที่ไหนได้ AR ใส่กูซะ
มันเสื้อเหลืองใช่ไหม
มันบอกที่มันพูดว่า stop stop
แป๊บนึงนะพี่มาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปไหนอ่ะ
ที่มันพูด
พี่ออฟซื้อของหวานมาฝากด้วยนะ
ซื้ออะไรวะ
เอ่ออะไรก็ได้ที่มันหวานๆอ่ะของหวานอ่ะน้ำตาลไม่เอานะ
เออซื้อเองเลยปัญญาอ่อน
ระเบิดไฟมาไง
ผมโดนนะดิ
อยู่ตรงไหนตึกไหน ถอยไปถอยไป
จะตาย เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในไหนอยู่ในไหน
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไหนมันอยู่หน้าร้านเหรอศพมันอยู่ไหน
หลังหลังดิซอยกลาง มันไม่รู้อ่ะไฟไหม้มันแล้วมันก็ตายมันมันล้มลงแล้วก็หายไปอ่ะ
ใช่เหรอไม่เจอศพนะ
ไปเจอนี่ มันอยู่ตรงผมนั่งนี่แหละ มันโดนไฟไหม้เหมือนกันกับผมน่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอ ตึกตึกมึงระวังตึกหลบตึกหลบตึกหลบ
เดี๋ยว
ตึกมาแล้วด้านซ้าย
เห็นแล้ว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 
ไปดักกัน
โอ้ยเลือดไม่เต็มร้อย
เข้ามาเข้ามาแคมป์ข้างในกับผมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดกันแป๊บนึงแคมป์ตึกไหนตึกนี้เหรอ
อืมปิดประตูหลังไว้
ผมนี่ต้องใช้ปืนพกรัว
พี่ดูข้างหลังไว้พี่ดูข้างหลังไว้เดี๋ยวผมดูข้างหน้า
โอเคโอเคผมนี่ต้องใช้ปืนพกรัวเลยอะเปิดแล้วมันเปิดแล้วเอื้อเต็มหลังเลยสัสโอ้ตอนผมยิงเลือดมันเหลือหกสิบอะ
ตาย ไฮไลท์ดูด
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาเสียงคนพูดลงได้ไหมเวลาเราทำไฮไลท์อะ
ตายห้าตายห้าโอ้ไอ้ยไฮไลท์จีจีดูดอ่า
กระดอทอก
ไอจี ไอ NGG นี่คืออะไรวะ
good game ครับผม
คือจบเกมเหรอคือเกมเหรอ
good game ครับ good game
แปลว่าเก่งอะนะ
อ่ามึงเจอกูเป็นไง
ได้ไฮไลท์แล้วได้แชร์อีกแล้ว
ตายหนึ่ง
คนนี้เล่นเป้าอะไรอะเป้าใหญ่อะเป้าสามใช่ไหม
โอ้ กูตายโง่ๆอีกแล้ว